ฆ่ามันคุณอาร์ตเราจะต้องถอดชิ้นส่วนของมันเอาขามันมาเอาขามันมาเอาชิ้นส่วนมันมากระซวกมันกระซวกมันเร็วเร็วฆ่าฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด
ฆ่ามันฆ่ามันโอ้โห เยอะมากเยอะจัด อะไรวะเนี่ย เออเออเออ เออเออ
เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามดแถวบ้านของเรานั้นเฮี้ยนไปหมดแล้ว
เออหายหมดเลย
อืม บอกเลยว่าเพราะพวกเราเนี่ยคือนักล่าที่แท้จริงแต่วันนี้เนี่ยคุณอาร์ตที่พวกเรานะเนี่ยทำการล่ามดเนี่ยมันมีเป้าหมายอยู่อย่างหนึ่งเว้ย
เออคุณไหนบอกดิเป้าหมายคุณคืออะไร
นี่คุณตามมานี่นี่เป้าหมายของผมนะฮะคือผมนั้นเนี่ยมีความต้องการที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Ant Club คุณอาร์ต
Ant Club งั้นเหรอ
ใช่เจ้า Ant Club เนี่ยนะฮะมันเนี่ยต้องการ Ant Mandible หรือว่าขากรรไกรของมดซึ่งเขาบอกว่าไอ้ขากรรไกรมดเนี่ยนะ เราเนี่ยสามารถหาได้จากมดทหารเท่านั้นคุณอาร์ต
ครับ แล้วเมื่อกี้ที่เราตบมามันไม่ใช่มดทหารเหรอ
มันเป็นมดงานเว้ยนั่นคือหนึ่งในเป้าหมายของเราแล้วการที่เรานั้นเนี่ยตบมดงานคุณอาร์ตเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเรานั้นมีชุดที่เรียกว่าชุดมดเว้ยคุณอาร์ตนี่
ไหนชุดมดเขา
Ant Helmet นะฮะหรือว่าเป็น Ant Arm Guard หรือว่าเป็น Ant Knee Guard นะฮะเรียกได้ว่าเป็นหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
เอ้ย เอ้ย
ถ้าคุณไม่เอ๊ะไม่ห้ามนี่ยาวนะก็นั่นแหละคุณอาร์ตสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้นะฮะเรานะเนี่ยจะทำการปลอมตัวเป็นมดเพื่อแฝงตัวเข้าไปในรังของพวกมันด้วยธรรมชาติของมดทหารเนี่ยคุณอาร์ต
ครับ
มันเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเฝ้าราชินีเพื่อไม่ให้ใครนั้นเข้าไปทำร้ายราชินีของพวกมัน
อืมงี้นี่เอง
ฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะบุกรังมดกันซึ่งถ้าเราเนี่ยไปตัวเปล่าๆเนี่ยเราอาจจะโดนพวกมดมันเนี่ยโจมตีฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาปลอมเป็นมดกันผมไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะฮะด้วยชุดเนี่ยมันก็ไม่ได้อธิบายบอกว่ามันจะสามารถปลอมตัวเป็นมดได้แต่มันอาจจะมีกลิ่นมดไงเพราะมดเนี่ยมันแบบใช้ระบบฟีโรโมนในการสื่อสารกันคุณอาร์ตและบอกเลยว่าจุดเด่นของชุดนะฮะคุณอาร์ตมันเนี่ยจะบวกค่าสถานะในการแบกของด้วยก็คือแบบว่าพวกเรานั้นเนี่ยจะกลายเป็นมดงานที่แท้ทรูเว้ยมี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 
<chuckles> มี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 
มี มี
มีมีมีอะไร
เราคุยภาษามดไงคุณอาร์ตเราเป็นมด
อ๋อ <laughs> ได้เหรอวะอีกก็ได้เหรอ
มดมันคุยอย่างนี้ป่าวะเอาล่ะคุณอาร์ตถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานะเนี่ยจะต้องไปบุกรังมดกันจะว่าไปคุณเห็นรังมดบ้างไหม
ครับผม รังมดเหรอยังไม่ค่อยเห็นเลยนะเห็นแต่ต้นโอ๊ก
เออ เอาเป็นว่าเราเนี่ยไปเดินตามหารังมดก่อนและเมื่อเราเจอรังเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแทรกซึมเข้าไปเป็นแบบว่าเป็น spy ของพวกมดเราเนี่ยจะได้ไปจัดการฆ่ามดงานและนำชิ้นส่วนมันมาทำอาวุธของเรากันเว้ย เฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
จะว่าไปเนี่ยรูนี้มันมันใช่รังมดหรือเปล่าวะ
อืมอะไรที่เป็นรังนี่ผมคิดว่าเป็นรังแมงมุมไว้ก่อนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคุณมีคบเพลิงปะเนี่ย
ว่าไง เออนั่นน่ะดิผมว่าไม่มีอะดิผมค้าแป๊บ
อ่ะครับก่อนเฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
นี่ก็รู
อ้าวโหรูหลายรูเหลือเกินน่ะ
เฮ้ยผมไม่รู้อุ้ยมืดมืดมืดตื้อเดี๋ยวผมจุดไฟก่อนนะ
อ่าจุดไฟก่อนเลย
ตึมเจ้าโถเอ้ยมันเป็นรูทะลุต้นโอ๊กคุณอาร์ตเป็นแบบรูราก้รูราก
โอ หรือว่านี่เป็นทางเดินมดวะ
เฮ้ยเป็นไปได้คุณอาร์ตเราเนี่ยมาเข้ารูตรงนี้ดีกว่านี่ผมเชื่อมั่นแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นรูที่แท้จริงเดี๋ยวเราเนี่ยผัดกันจุดคบเพลิงก็แล้วกันนะ
เออ อ่าผมดับก่อนงั้น
เฮ้ยบอกแล้วว่าคุณไม่ต้องกลัวเว้ยเราเนี่ยแทรกซึมมาเป็นมดมันต้องไม่รู้อย่างแน่นอนเพราะว่าแบบเราเนี่ยนำชิ้นส่วนเพื่อนมันเนี่ยมามาเป็นแบบชุดของพวกเราเว้ยคุณอาร์ต
เออแต่ชุดเรานี่คล้ายนักรบญี่ปุ่นเลยนะดูหมวกดิ
ไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่เสียงอะไร
ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่ผมได้ยินเสียง เฮ้ยนั่นไง
บ้านะ
นั่นคุณอาร์ตมด
เฮ้ย
มดยักษ์ตัวใหญ่ใช่ป่าวะตัวมันใหญ่ปกติป่ะน่ะ
อุ้ยทำไม
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
แปลกๆกันนะ
ใช่หรือเปล่า
เอ๊ะ
ใช่หรือเปล่าอ่ะคุณอาร์ตไปเข้าไปใกล้ๆมันไม่รู้หรอกเราเป็นพวกมัน
อ๋อมันไม่รู้ใช่ปะ
เนี่ย
ผมว่าใช่แล้วล่ะ
คุณดูหัวมันหัวมันเริ่มเทิมเอายังเอายังเฮ้ยคุณดูซ้ายดูขวาให้ดีมีพวกเปล่า
ไม่มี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 ไม่เห็นเจออ๋อเอาเลยป่ะ
ตัวเดียวเหรอเอาเลยป่ะ สาม เฮ้ยเดี๋ยว เอานะเอานะคุณพร้อมไหม
เออเออพร้อมพร้อมพร้อม
สามสองหนึ่งย่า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 อุ้ย
เอ อ Soldier Ant อันนี้คือ Soldier Ant
เอ้ยไอเนี่ยมดทหารมดทหารเรียบร้อยแตก
เออล่วงไปด
เก็บมาแล้วคุณอาร์ติตอนนี้เนี่ยผมได้มาแล้ว ant mandible หรือว่าขากรรไกรมดเว้ยตอนนี้
แจม
เราเนี่ยควรจะมีหลายๆอันมากกว่านี้เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เอาไป craft ไหนดูซิว่ามันเนี่ยใช้กี่อันเดี๋ยวผมเช็คแป๊บเราเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวนะ ต้องใช้สองอันเว้ยต่อหนึ่งชิ้นคุณอาร์ต
สองอันงั้นเหรอ
ตอนนี้เรามีสองอันและเราเนี่ยไปหาอีกสองดีกว่า
อ่าได้เลย
ตามผมมาเฮ้ยจะว่าไปเนี่ยเมื่อกี้มันไม่รู้สึกตัวเลยนะเว้ยด้วยความที่มดเนี่ยมันสัมผัสกลิ่นได้เร็วกว่าแต่พวกเราเนี่ยเข้าใกล้มันโดยที่มันไม่รู้เรื่องเว้ยคุณอาร์ต
แสดงว่าชุดนี้อาจจะได้ผลก็ได้นะเว้ย
บอกแล้วว่าวันนี้
วันนี้พวกเราคือมดนะคุณอาร์ตเข้าใจไหมพวกเราคือมด
เข้าใจครับผมเข้าใจครับเฮ้ย
อุ้ยเจ้า อุ้ยอุ้ยหลายตัวยังวะ
เฮ้ยเฮ
เฮ้ยแปลกๆว่ะคุณอาร์ตมันมันรู้ป่ะวะ
้ยเฮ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 ้ย
มันรู้ป่ะวะ
มันมันมันจะรู้ไหมว่า
ผมว่ามันไม่รู้หรอก
โอ้โหเฮ้ยตูดเป็นบ้างงั้นอะใช่เลย
สวัสดีเจ้ามด สวัสดี
สองตัวสองตัวคุณว่าไหวไหมคุณว่าเราไหวไหม
เออสองตัวสองตัว เฮ้ยเราไหวดิหยองทำไมอะ
เฮ้ยเอางี้คุณล่อมันคุณ คุณล่อมันคุณมีแบบ หินเนี่ยปาใส่มันไหม
หินเหรอเฮ้ยมองหน้ามองหน้า
เอ้ยผมจริงๆเราว่าเราสู้ได้นะเว้ยเอาเอาสักหน่อยนี่ไงเรียกมาแล้ว
ลองลองดูดิลองดิเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคุณอาร์ตสองตัวอุ้ยอุ้ยมันกัด
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงเออเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออมาฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
เออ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 โอ้ยโอ้ยเอาโอ้ย
อืม คุณคุณดอยมา
โอ้ย ไหวอยู่เออ
เอ้ยจึ๊บปึ๊บ
แย่งกันแย่งกันตบแย่งตบเออแย่งกันตบเฮ้ยมันตบตบอะไรอะไรอะไรแล้ว
มันมันเอาผมมันลุมผม เออเอามัน
อะไรแล้วผมยุงหลังนี่ไงโอ้โธ่
ลอยเรียบร้อยคุณอาร์ตตายโอ้
เอ้
โอ้ย
ย
นี่ขนาดแค่สองตัวคุณอาร์ตเรายังเกือบไม่รอด
นั่นแหละดิ
นี่เลือดผมเกือบหมด
เลือดผมหายไป ผมหายไปเลือด
ครึ่งหลอดเลยเหรอคุณอาร์ต ผมว่าพอหรือยังตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยอุ้ยผมสามารถทำ
เฮ้ย
ant club ได้แล้วนะคุณคุณทำได้ยัง
เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะ Ant Club เอ้ยผมนี่ขาด Woven Fiber ว่ะกับ Ant Part เออ
แค่นั้นใช่ ไหม เฮ้ยผมว่าเรากลับบ้านเลยเดี๋ยวเราเอาชิ้นส่วนมาเนี่ยไปทำการวิจัยและหา ant club มาดีกว่าเราจะได้รู้ว่าอาวุธใหม่เนี่ยมันแข็งแกร่งแค่ไหนมันถึงเวลาแล้วเว้ยนี่ ขากรรไกรมดทำการวิจัยซะเลยไหนดูซิ
ให้อะไรอ่ะ
ได้นะฮะเป็น
เอ่อ
staff นะฮะเป็นเอ่อเป็นตัว staff ของมดทหารนะฮะแล้วก็มี อืมนั่นแหละที่ติดผนังบ้านเหมือนเดิมโอเคคุณอาร์ต
โอ้โห
ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานะเนี่ยจะไป craft อาวุธใหม่กันผมเนี่ยสังเกตเห็นว่าเจ้า Ant Club เนี่ยมันดีกว่า Lava Blade นะฮะตรงที่มันเนี่ยมี damage การโจมตีที่สูงขึ้นมากนะฮะเกือบประมาณเท่าหนึ่งเลยเว้ย
โหจริงเหรอต้องรีบไปขาไปดิ
แล้วก็อัตราการ stun นะฮะเรียกได้ว่าค่า stun ของมันเนี่ยเต็มหลอดเว้ยคุณอาร์ต
โหตบทีก็สตันทีเลยมั้งงั้นน่ะ
เออแต่เสียอย่างเดียวนะฮะมันไม่ติดพิษแล้วก็ speed มันค่อนข้างช้าเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปทำกันดีกว่าเอาละคุณอาร์ต
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเราได้อาวุธชิ้นใหม่มาแล้วแต่เหมือนว่ามันเนี่ยจะต้องถือสองมือใช่ไหม
ใช่ผมถือคบเพลิงด้วยไม่ได้ดูดิ
งั้นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าตอนเราเนี่ยไปต่อสู้เนี่ยอาจจะต้องมีคนหนึ่งถือเจ้าสิ่งนี้นะฮะและอีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องกลับไปใช้ Lava Blade เพื่อการโจมตีที่หลากหลายคุณอาร์ต
อ๋อ อ๋อคุณตีตันผมตีเร็วไงเฮ้ย
เอออะไรแบบนี้แบบคนหนึ่งตีเร็วทำให้แบบติดพิษอีกคนหนึ่งเนี่ยตี stun เพื่อทำการหยุดเป้าหมายเฮ้ยผมคิดว่ามันเป็น combo ที่สุดยอดมากเลยนะเว้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยนอนสักงีบนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลากลางคืนเดี๋ยวเช้าเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะไปออกล่าสิ่งที่เราเนี่ยยังไม่ได้เจอนั่นก็คือนั่นก็คือเจ้านี่ฮะคุณอาร์ตสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะได้มาตลอดนะผมอยากได้อาวุธที่เรียกว่าธนูเว้ย
ธนูงั้นเหรอ
คือธนูเนี่ยเราทำได้แล้วนะฮะแต่สิ่งที่เรายังไม่มีเนี่ยคือ Distal Needle นะฮะ Distal Needle เนี่ยนะมันก็คือเหมือนว่าเป็นหนามของพืชชนิดหนึ่งเว้ยฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องตามหาพืชชนิดนี้คุณอาร์ต
ได้เลยจัดไปครับว่าแล้วนอนกันเลยดีกว่าไป
อ่ะนอนก่อนเอาละเช้าวันใหม่ที่สดใสมาแล้วคุณอาร์ตสิ่งแรกที่เราควรจะทำนะฮะผมขอกินอาหารก่อนผมไม่ไหวแล้วหิวจะว่าไปเนี่ยแถวนี้เนี่ยหาน้ำยากเหมือนกันนะเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องมีการย้ายถิ่นฐานด้วยคุณอาร์ตเอาละคุณอาร์ตเป้าหมายของเราในวันนี้นะฮะ
เนอะ ครับผม
ปกติเนี่ยเราจะไปทางทิศต้นโอ๊กเว้ยเราเนี่ยควรจะไปทางทิศอื่นบ้างต้นโอ๊กเหมือนว่าจะอยู่ในโซนทางเอ่อ โซนด้านบนใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะลงไปด้านล่างกันบ้างฮะเอาละคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยเรามาในจุดแรกที่เราเนี่ยได้เข้าสู่สวนของเราเว้ย
ครับผม
ซึ่งเรานะเนี่ยยังไม่เคยไปเดินดูด้านหลังเลย
เออนั่นดิเราไม่ได้มาเลยนะเนี่ย
เออเนี่ยโอ้โหโซนเนี้ยโซนหญ้าแห้งเนี่ยแบบไม่ค่อยได้รดน้ำต้นไม้เนี่ยแถวนี้
เออดูจากทรงอะเนาะ
คุณมองซ้ายมองขวาดีนะเว้ยอันตรายอยู่รอบด้าน
กลัวแมงมุมที่สุดละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไรคุณเฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงอะไร
นู่นอะไรมันกดนู่นนู่นนู่นมันนอนอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
กลิ่นมันเหม็นอย่าไปยุ่งเลยคุณอาร์ตเฮ้ยคุณอาร์ตแถวนี้เนี่ยเห็บเยอะมากเลยว่ะ
โอ้โห นั่นน่ะดิ
เอามันหน่อยดิ
เฮ้ยยังไงวะ
ก่อนที่มันจะโจมตีเราเราต้องชิงโจมตีมันก่อนใช่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวิ่งผ่านหน้าแวบๆ
ยังไงวะ เออ เฮ้ยอ๋อนี่นี่ไงนี่ไงอะไรอะไรอะไร
อ่าจัดการอุ้ยเยอะมาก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 อุ้ยคุณอาร์ตเต็มไปหมดเลยว่ะเฮ้ยคุณอาร์ตคุณอาร์ตตัวอะไรไม่รู้
อะไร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  อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก คุณพี่ หน้าตา เฮ้ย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 มันทำไมมันเกตอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเล็งผมอยู่ปะวะ มันมันจะเอาเราปะเนี่ย
เฮ้ยมันยังไงเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ผมว่ามันอาจจะยังไม่ทำร้ายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดินมาหาวะ
เออเดินนะมันเดินมาว่ามันเดิน
อย่านะอย่านะอย่านะมีอาวุธนะเว้ยมีอาวุธนะเว้ย
ปี ปูดมันมี เฮ้ยมันมามันมาช่วยด้วย
คุณถอยมาคุณถอยมา เฮ้ยคุณอาร์ตมันเอาแล้ว
อุ้ยมันพ่นอะไรใส่วะน่ะ
โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดนอ้าโอ้โหเลือดหายไปครึ่งหลอดคุณอาร์ตเราต้องเอามันหน่อยละเอาต้องเอามันหน่อยละ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องต้องแล้วต้องแล้วจังหวะเนี้ยต้องแล้วต้องต้องแล้วต้องแล้ว
ว้า เฮ้ยคุณอาร์ต
ครับ
มันมันอยู่บนหินที่แบบว่าศพพวกเราอยู่ว่ะ
เออนั่นแหละดิทำไงดีวะเนี่ย
เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหแล้วรอบๆเห็บเต็มไปหมดเลยเฮ้ยมัน
โอ้โหโหเห็บมันไล่
ผมว่าเรา เราวิ่งไปหยิบปุ๊บแล้วกลับปั๊บผมว่าเรามันไม่เห็น
นี่ไงผมมาแล้ว
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ผมมาแล้ว ผมเปิดก่อนผมเปิดก่อนเลยผมเปิดก่อนได้เปรียบผมเปิดก่อนได้เปรียบ
ไปแล้วผมได้แล้วผมได้แล้วถอยถอยถอยคุณอาร์ตถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยคุณอาร์ต
ผมไปแล้วไป ครับ
ผมเจอแล้วว่ะ
คุณเจออะไร
เนี่ยต้น Thistle Plant เนี่ย
เฮ้ยเออว่ะจริงด้วย
ตัดโค่นโค่นโค่นเร็ว
โค่นโค่นมันโค่นโค่น
นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวอะไรมัน alert อีกวะเนี่ย
เอออะไรวะ
เห็บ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 เดี๋ยวผมจัดการมันก่อน
อ๋อเห็บเห็บเห็บใช่ไหมเห็บเห็บใช่ไหม
เห็บเหรอเห็บเหรอฮะอย่ามายุ่งวุ่นวายเดี๋ยวผมตัดนี้ก่อนคือไอ้ต้นนี้เนี่ยเราไม่สามารถโค่นมันได้ใช่ไหมคุณอาร์ต
เออเออเห็บหรอเห็บหรอ เออ ผมว่างั้นเนี่ยแต่เราตีกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะ
อืม เออเนี่ยผมได้มายี่สิบกว่าอันแล้วคุณอาร์ตก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยจะมาทำการถอนหนามของมันนะฮะใส่ตัวไว้เลย อย่างเงี้ย
ว่าไง
เราก็ทำได้แล้วดิธนูอ่ะ
เออนั่นดิเฮ้ยเห็บ
โอ้ยไอ้ไอ้เห็บนี่เฮ้ยคุณอาร์ตผมว่านะ
อื ม ว่าไง
เรากลับไปทำธนูก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาแก้แค้นไอ้ตัวนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเนี่ยโจมตีระยะไกลมันพ่นปุ๊ดใส่เราเว้ยถ้าสมมติเราเนี่ยตีระยะไกลสวนมันเนี่ยผมว่านะมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าต่อสู้กันอย่างสูสีเชื่อผมดิ เอาละคุณอาร์ตกลับมาแล้วรีบครับเลยดิผมได้แล้วธนูหนึ่งอันแล้วก็ arrow ผมทำสัก
ครับผม
กี่อันดีวะสักสิบยี่สิบอันเฮ้ยจะว่าไป เราเอาไอ้เจ้า Thistle Needle เนี่ยไปวิจัยก่อนดีกว่าคุณอาร์ตไหนดูซิวิจัยได้อะไรปึ๊บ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 ชแวง เฮ้ย Spice Tip นะฮะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันอาจจะเป็นพวกแบบว่ากับดักหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนมันคือกับดักเว้ยคุณอาร์ต
ไหนกับโอ้นี่ไงแทรป
เออคือสมมุติว่าเราเนี่ยวางไว้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าเดินมาเหยียบแล้วก็แบบ โดน damage อะไรแบบนี้เว้ยคุณอาร์ตผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันเอาล่ะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์ของก่อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปแก้แค้นไอ้เจ้าตัวบ้านั่นกันเอาล่ะคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยผมเห็นเป้าหมายแล้วคุณคุณเห็นมันยัง
โอ้ อยู่ไหนผมยังไม่เห็นเลย
นี่คุณเดินตรงมามันอยู่หลังก้อนหินที่เรานั้นเนี่ยได้ตายไปนั่นแหละนั่นน่ะ
ไหนวะ
มันดุกดิกดุกดิกอยู่นะ
ขอด่วนขอหากันเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ายิงจากตรงนี้เนี่ยคุณคิดว่าโดนไหม
เฮ้ยไกลไปเปล่า
ปิ้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนไหมนะ
โดนปะวะ
มันมีใบไม้กั้นหน้ามันอยู่นาระวังนะ
อีกทีปึ๊บ เฮ้ย
โอ้โหไม่โดนว่ะเลยด้วยสูงเกิน
ไม่เป็นไร คุณอาร์ต ขยับเข้ามาขยับเข้ามาใกล้ๆนี่มุมนี้เลย
เออ เออ
ไม่โดนผมไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วเนี่ยคืออุ้ยสองตัว
ฮะกี่ตัวนะ
มันมีสองตัวถ้าเราโจมตีมันจากแบบด้านบน อันเนี้ย มันอาจจะสู้เราไม่ได้ก็ได้นะเว้ย
เออ
เปี้ยงเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวเว้ยอ่ะหนีหนีหนีคุณอาร์ตมันหนีว่ะ
เออมันหนีไปไหนวะมันหนีไปไหนวะ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยผมปาผมก็ผิดผมปาธนูทิ้งไปแล้ว
มันหนีว่ะ เอาคุณปาไปไหนวะน่ะ
เอาละคุณจะต้องเป็นมือ sniper ที่ดีเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปภาคพื้นให้โอเค
เฮ้ยคุณจะโจมตีมันแบบตรงๆเลยเหรอ
เออเนี่ยเอาสัน
เอามันเอาคุณแล้วโอ้
ธนูธนูสนับสนุนธนูสนับสนุนสวยสวยเห็นไหมแล้วมันจะไม่หนีเว้ย
ยิงผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ คุณกันให้ดี ผมกันให้ดีไอ้คุณกันให้ดีระวังระวัง
แล้วมันจะไม่หนีเว้ยเออเออเออหุย
คุณถอยคุณคุณกันให้ดีนะ
หุ ยรุนแรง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 อยู่รุนแรงเออ
อืมคุณตายเหรอ
เฮ้ยตอนนี้มันเศร้าอยู่คุณต้องใช้จังหวะนี้ในการยิงมัน
เดี๋ยวผมยิงอยู่ผมยิงอยู่มันหนี มัน
เอ้ย
มันหนีว่ะคุณอาร์ตเดี๋ยวผมชุบคุณ ลุกขึ้นมา
เฮ้ยมันอยู่มันหลังหลังมันมาแล้ว
เอ้ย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 โดนโดนโจมตีผมถอยผมถอยก่อน
มันมา ไปเลยไปเลยหนีไปหนีไปเลย
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงคุณอาร์ตแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ย
โอ้โหมันยิงพิษโอ้โห
โอ้ยมันพ่นพิษมันพ่นพิษ มันจะลุมผมคุณอาร์ต
โอ้โหเจอสองตัวเลยนะ
เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
สิบห้าวิสิบห้าวิ
อุ้ย อุ้ยตรงนี้เลือดผมลดว่ะมันมันมันเหมือนแบบกลิ่นพิษ
อุ้ยคุณระวังคุณระวัง
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณอาร์ตมันไม่เห็นผมหรอกมันย่อง
เฮ้ยมันเห็นแล้วดิ
มันเห็นแล้วออกมันเห็นแล้วออกผมวิ่งอยู่
เออ
วิ่งโกยเถอะโยม
ผมกำลังจะไปแล้วอีกสามสอง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิง
หนึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาสนับสนุนคุณ
โอเคคุณรีบวิ่งกลับมา
นี่ผมมาแล้วผมตัวเปล่าผมตัวเปล่าเลยมันกำลังเฝ้ากระเป๋าผมอยู่อะดิ
ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้คุณฮาร์ดผมว่านะเว้ยบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องงัดกับมันโดยตรงก็ได้นะเว้ย
เอ้ยมันเห็นแล้วโอ้โหเห็นเห็นเฉยเลยเห็นเฉยเลยเห็นเฉยเลย
มาดิ
อะไรวะโอ้ยพิษพิษระวังคุณระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพูดมันพูดพิษผมถอยมาแล้วผมถอยมาแล้วคุณไปเลยไปเลยผมล่อมันอยู่ผมล่อมันอยู่
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผมเก็บผมเก็บของมาแล้วผมเก็บของมาแล้ว
เออแบบเนี้ยเสร็จเสร็จ
มา
อืม
โอ้ยติดติดติดไฟอะไรปะเนี่ย
ผมกำลังหนีผมกำลังหนีแป๊บนึงแป๊บนึงมาผมล่อมันอยู่
เอ้ยเอ้ย ยังไงนี่ไงนี่ไง
เออคุณตีตูดไหม
เอ้ยมัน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 
มืนเอามืนอุ้ยมันจะตายแล้วคุณอาร์ต
มัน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 
มืนแบบนี้ฟาดฟาดเข้าไป
เออ โดน
ฟาดเข้าไป
โดน
เฮ้ยถอยก่อนผมหลบผมหลบ
โดนผมฟาดผมฟาดผมฟาดติดพิษผมฟาดติดพิษเออเอาดิเออเออเจ็บเจ็บเอามาเจ็บเอามา
อืมผมฟาดแล้วมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วมันตายแล้วคุณอาร์ต
ฮ่าฮ่า
โอ้ยนึกว่าจะสักเท่าไหร่กันเชียวคุณอาร์ตลุงนี้เราสู้กันซึ่งซึ่งหน้าตั้งแต่แรกก็ก็จบไปแล้วปะเนี่ยเอาละคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้ขาของไอตัว
โอ้
Bombardier นะฮะ Bombardier part เนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะเป็นแมลงตดระเบิดเว้ย
ครับ ได้สตาฟ
อ่า
ได้เจอกี้แล็กมาว่ะ
แจ็คกี้แล็กน่าเป็นแบบเอาไว้ตากอะไรสักอย่างนะคุณอาร์ตแล้วก็อีกอันหนึ่งเว้ยคุณอาร์ต
ครับ
มันคือต่อมระเบิดเว้ยต่อมระเบิดของไอ้แมลงระเบิดเมื่อกี้เว้ยซึ่งวิจัยมาไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันได้เป็นเหมือนหัวโชว์อีกแล้วแล้วก็ผมเนี่ยทำการวิจัยดินเหนียวไปเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย หมดแล้วแต้มเราหมดแล้วอุ้ยอะไรอะ armor dummy
เอ้ย armor dummy
เอาไว้แขวนชุดแน่เลยเอาไว้แบบแขวนชุดเกราะอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็
เออหุ่น
weapon wall mount ก็คือเป็นพื้นที่ในการเก็บอาวุธนั่นเองคุณอาร์ตจะว่าไปคุณอาร์ต
ครับผม
มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากลองเว้ย
คุณอยากลองอะไรอ่ะ
พอดีว่าผมเนี่ยไปอ่าน Comment คุณผู้ชมมาเขาบอกว่าให้เราเนี่ยถ้าสมมุติเราได้ธนูมาเว้ยให้เราเนี่ยลองเอาธนูไปล่าแมลงเต่าทองดู
เอาธนูไปยิงกับเต่าทองเหรอ
อ่าเขาบอกว่าเราเนี่ยจะได้ชิ้นส่วนที่แปลกใหม่กว่าการที่เราเนี่ยเอาพวกขวานเอาพวกค้อนเอาพวกหอกไปตีมันเว้ยเดี๋ยวเราเนี่ยนอนตื่นงีบหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะออกเดินทางไปล่าเต่าทองกันพร้อมไหม
จัดไป
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใสเว้ยคุณอาร์ต
ขนาดนั้นเลยมาเป็นเพลงเลยนะเราอะ
อ่า อ่าผมบอกแล้วว่ามันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานะเนี่ยจะต้องออกล่าแต่ก่อนอื่นเลยเว้ยหาอะไรกินก่อนเพราะว่าหิวถ้าจำไม่ผิดเว้ยคุณอาร์ต
หืม ครับผม
เต่าทองเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนะฮะต้นโอ๊กผมจำได้มันมีสองตัวที่มันนะเนี่ยวิ่งไล่กันไปไล่กันมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาพวกมันแล้วฆ่าพวกมันสักตัวหนึ่งเว้ยโอ๊ยคุณอาร์ต
ว่าไง
ขอแว่นกันแดดให้ผมหน่อย
โอ้โหโอ้โห
ตาจะบอด
แดดมันแรงไปปะเนี่ย
โอ้โหแล้วผมจะมองเห็นเต่าทองได้ไงวะเนี่ยเอาละมองหามันซิคุณอาร์ต
โหจะมองไงเห็นแดดก็จ้านะนี่
เหยื่อโอชาของเราถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยมันอยู่ริมน้ำเว้ยคุณอาร์ตไปคุณอาร์ตเร็ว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 ผมเจอมาแล้ว
ชิวไป อุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
นี่นี่นี่โอ้โหกำลังวิ่งฟึดฟัดฟึดฟัดเลยคุณอาร์ตเอาไงดีวะ
เฮ้ย ระยะไกลระยะไกล
ผมว่าเราต้องหามุมหามุมหามุมโจมตีนี่บนกิ่งไม้
ระยะไกล ผมสอยแล้วผมสอยแล้วผมหลอกล่อผมหลอกล่อผมหลอกล่อเออผมหลอกล่อผมหลอกล่อมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
คุณคุณเอามาแล้วเหรอ โอเค ปิ้วนี่
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
วันไหนตายวะเนี่ยคุณอาร์ตเลือดมันลดกระปิ่งเดียวเองอะเราแบบวิ่งเข้าไปฟาดมันสองสามทีได้ไหมอุ้ย
เออ อ่ะ ได้เหรอมันจะได้เปล่า
ไม่รู้แต่มันมันเห็นผมแล้วคุณอาร์ตผมถอยก่อน
เฮ้ยหูเลือดมันหายไปครึ่งแล้วนะ
เออสู้มันธนูธนูจะหมดอย่างเนี้ยผมเหลือห้านัดเองว่ะ
ผมเหลือหก
โอเคเดี๋ยวผมวิ่งเก็บก่อนวิ่งเก็บโอ้ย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 ผมไม่ตายหรอกมั้งผมไม่ตายหรอกมั้ง
เฮ้ยมันมัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังโอ้โอ้
ว้าเฮ้ยโอ้โหทีเดียวตาย ผมมาแล้วคุณอาร์ตผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับเฮ้ยคุณมาแล้วคุณมาแล้วคุณมาแล้วมันกำลังชาร์จกำลังชาร์จมันกำลังชาร์จโอ้โหเวลามันชาร์จถ้าเรายิงมันจะหยุดชาร์จไว้คุณนี้
เอาแล้วผมผมใส่ชุดก่อน อืมมา
เออ
ผมนี่ผมเคาะผมเคาะ
เออเฮ้ยมันหันมันหัน มันหัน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 
ผมเคาะไว้
เฮ้ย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 ยังไง
มันวิ่งมันจะพุ่งชนมันจะวิ่งมันจะพุ่งชน
ยังไงยังไง
มันจะพุ่งชน
เออเออมันพุ่งชนมันพุ่งชน
อืมผมเคาะ
หัวดับผมระดับติดพิษตีผมระดับติดติดพิษตี
เออ เออ ผมไม่ไหวแล้วกับลูกโอ้ยผมโดนผมโดนคุณอาร์ตผมผมโดน
เออเออ ระวัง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 อุ้ยอ๋อไม่ตันด้วย
วิ่งหนีเก็บลูกธนูก่อน เรายิงธนูเรายิงธนูโอ้ยคุณอาร์ตมันจะตายแล้ว
ไม่ตันด้วยเอ้ยมันกำลังตายอ๋อคุณยิงมันคุณยิงมันมันใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว
ผมฆ่ามันอยู่อีกทีเดียวอีกทีเดียว
อีกทีเดียว
อืมเรียบร้อยมันตายแล้วคุณอาร์ต
ยิงเอ้าสวย
เฮ้ยเฮ้ยเราทำได้เราทำได้ไม่รู้ว่ามันนับหรือเปล่านะไอการที่เราเนี่ยยิงธนูผสมกับการใช้อาวุธเนี่ยนะคุณอาร์ต
โอ้ โห เฮ้ยเราเราอาจจะเป็นเขาเรียกว่ายิงปิดท้ายหรือเปล่า
นี่ไง
ได้อะไรมา
Ladybug part นะฮะเราได้ชิ้นส่วนของมันมาผมได้ชิ้นส่วนของมันอะเออไหนดูซิ เหมือนว่าจะได้แค่แบบชิ้นส่วนของมันนะเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ธนูทั้งหมดไว้คุณอาร์ตเฮ้ยคุณอาร์ต
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถ craft insect axe ได้แล้วเว้ย
อ๋อ
อันนี้เนี่ยมันคือขวานขั้นสองนะฮะมันจะมีความคมและความแข็งแกร่งมากกว่าซึ่ง เราเนี่ยอาจจะต้องตามหาชิ้นส่วนมันไม่ว่าจะเป็น Ladybug Head นะฮะหรือว่า Bombardier Part นะฮะ Bombardier Part เนี่ยเรามีอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็ใยแมงมุมเว้ยซึ่งเราเนี่ยต้องไปตามหามันจะว่าไปในชิ้นส่วนของเจ้า
อืม
Ladybug เนี่ยมันจะให้อะไรแก่เราคุณอาร์ต
ชุดเกราะ
เฮ้ยชุดเกราะงั้นเหรอ
โอ้
เรียกได้ว่าน่าสนใจเอามากๆจะว่าไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยยังไม่ได้หัว Ladybug เลยผมว่ามันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานั้นจะต้องออกตามหาเจ้า Ladybug และล่ามันเฮ้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ผมง้างละ
อย่าเสียเวลาคุณอาร์ตอัดมันก่อนเลยบอกเลยว่าเราเนี่ยจะฆ่ามันด้วยลูกธนูเท่านั้นเราเนี่ยพกธนูมาสี่สิบกว่าลูกยิงเข้าไป
เฮ้ยมา ว่ะมาว่ะ
ระดมยิงเข้าไป
ยิงมันอยู่ยิงอยู่ครับได้ครับ
อย่าให้มันหนี คุณอาร์ตมาแล้วคุณอาร์ตมันทะลุหญ้ามาแล้วมันทะลุใบ clover มาแล้วอุ้ยใบ
โอ้โห
clover เกะกะมากใบ clover เกะกะมากอืม
จะตีก็ไม่ได้เพราะเอาไว้เอาไว้ไกลๆมันเอาไว้ไกลๆเออเออ
ระดมยิงมัน อืมยิงเข้าไปเอามันตายเอามันตายคุณนะ อืมยิงเข้าไปที่หัวคุณอาร์ตมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
โอ้โห เออ ครับ นิดเดียว
อืม
นิดเดียวโอ้สวย
ตายแล้ว
อืมยิงซ้ำอีกทีนึง
ในที่สุด ในที่สุดไหนดูสิ
ได้อะไรอ่ะ
ไหนดูสิไม่เห็นได้อะไรมาเลยอ่ะ ก็ได้
อ้าว
ได้ชิ้นส่วนมาเหมือนเดิมสองชิ้นคุณอาร์ตก็เรียกได้ว่าใน part นี้นะเนี่ยพวกเรานั้นได้เจอกับแมลงชนิดใหม่นะฮะและได้ทำการต่อสู้ฆ่าฟันอย่างดุเดือดเลือดสาดแถมได้อาวุธชิ้นใหม่มาถึงสองชิ้นด้วยกันและใน part หน้านั้นเรานั้นจะต้องตามหาหัวของแมลงเต่าทองให้เจอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า